แต่ก่อนอื่นไปดูการประชุม อาร์ บี ซี จริงๆวันนี้ เก้าโมงเช้าต้องมีการประชุมกันนะคะแต่ว่าเมื่อวานโอ้โหวุ่นเหมือนกัน
ครับ
การประชุม อาร์ บี ซี ในส่วนของกองทัพภาคที่หนึ่ง หลังจากที่ก่อนหน้านี้มีการตกลง จี บีซี
อืม
ก็จะต้องมีการประชุม อาร์ บี ซี ไล่เรียงมานะคะ
ครับ
ในส่วนของจันทบุรีตราดเราประชุมตกลงกับทางฝั่งกัมพูชาเรียบร้อยเขาไม่รับข้อเสนอในการร่วมกันเก็บกู้ทุ่นระเบิด
อืม
แล้วก็เรื่องของการปราบปรามสแกมเมอร์เหมือนเดิม
ครับ
ส่วนเมื่อวานนี้เป็นการประชุม อาร์ บี ซี ฝั่งของกองทัพภาคที่หนึ่งนะคะ ตามขั้นตอนเนี่ยฝ่ายเลขานุการต้องประชุมพูดคุยกันก่อนเพื่อเตรียมเอกสารเตรียมข้อตกลงให้กับฝั่งแม่ทัพภาควันนี้
อืม ครับ
ปรากฏเมื่อวานนัดบ่าย
อา
พี่อาร์มรู้จักคำว่าเวลากระเทยไหม
ทำไมอะ
โซเชียลเขาโซเชียลโซเชียลโซเชียลเขาเรียกเวลากระเทยเวลาเรานัดบ่ายมาเย็น
<laughs> เวลากะเทย อ๋อเออ
นัดเช้ามาเที่ยง เมื่อวานไม่รู้จะเรียกเวลาอะไรดี
ครับ
เวลาฝั่งกัมพูชาหรือเปล่าไม่รู้ว่าอยู่คนละ time zone หรือเปล่า
คือไม่ตรงต่อเวลากับเราว่างั้นเถอะ
นัดบ่ายโมง
อา
หนึ่งทุ่มยังไม่มา
โอ้โฮ
สรุปสุดท้ายนะคะได้เริ่มประชุมเที่ยงคืนเสร็จตีสอง
ตายแล้ว
นักข่าวบอกว่าโอ้โหรอแล้วรอเล่านะเที่ยงคืนนะคะจากที่นัดกันบ่ายเนี่ยมาเที่ยงคืนเดี๋ยวไปดูว่าฝั่งกัมพูชาเขามีเหตุผลอะไร
เออ ครับ อื
ตีสองนะคะเมื่อคืนที่ผ่านมาเมื่อวานนี้เดิมจริงๆแล้วกำหนดการประชุม
ม ๆ ๆๆ
อาร์ บี ซี ฝ่ายเลขานุการระหว่างไทยและกัมพูชานะคะนัดหมายกันตั้งแต่ช่วงบ่ายโดยฝั่งของไทยเนี่ยเป็นกองทัพภาคที่หนึ่งและฝั่งของกัมพูชาเป็นกองบัญชาการทหารภูมิภาคที่ห้าของกัมพูชานัดหมายเวลากันตั้งแต่ช่วงบ่ายกำหนดการเนี่ยคือบ่ายสองโมงนะ
อืม
ฝ่ายความมั่นคงของไทยเริ่มตั้งแต่เช้าเลยก็เปิดประตูผ่านแดนสะพานมิตรภาพไทยกัมพูชาเพื่อรับคณะจัดทำเอกสารฝ่ายกัมพูชาให้เข้ามาได้ตั้งแต่ช่วงเช้าแต่พอถึงเวลานัดหมายช่วงบ่ายปรากฏว่าฝั่งกัมพูชาไม่มาประชุมนี่ห้องรับรองเปิดเรียบร้อยแล้วนะคะจนถึงช่วงเวลาเย็นจึงคาดว่าการประชุมเนี่ยอาจจะล่มหรือไม่
อืม
ต่อมากองทัพบกก็ชี้แจงว่าการประชุม อาร์ บี ซี ระดับเลขานุการ
ครับ
ก็ชี้แจงกับนักข่าวที่ไปรอกันตั้งแต่บ่ายสองทุ่มหนึ่งนะคะยังไม่ได้ประชุมเลย
อื้อฮือ
ชี้แจงบอกว่าณตอนนี้ยังคงมีการหารือกันแต่ใช้วิธีการประชุมผ่านการสื่อสารทางโทรศัพท์และอีเมล
อา ครับ
เนื่องจากฝ่ายกัมพูชาร้องขอเข้ามาประสานมาว่ากระบวนการยังขอดำเนินการต่อไปแต่ว่าใช้วิธีการโทรศัพท์และอีเมลที่ห้องประชุมสโมสรนายทหารมณฑลทหารบกที่สิบเก้าค่ายสุรสิงหนาถอำเภออรัญประเทศจังหวัดสระแก้วโดยยืนยันฝั่งไทยบอกว่ายังไม่ยกเลิกทีนี้นักข่าวหลายสำนักก็กลับไปเฝ้าติดตามสถานการณ์กันอีกครั้งหนึ่งนะคะได้รับแจ้งจากฝ่ายกัมพูชาว่าจะเข้าร่วมประชุมในช่วงประมาณ สองถึงสาม ทุ่มแต่รอกันจนถึงสามทุ่มครึ่งนี่เงียบเลยปรากฏฝั่งกัมพูชายังไม่เดินทางมา
อืม
จากบ่ายสองเลื่อนมาทุ่มนะคะเลื่อนมาสามทุ่มครึ่งพลตรีถนัดภูลนายมผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่สิบเก้าก็เดินทางมาที่ประชุมแล้วก็แจ้งกับสื่อมวลชนยืนยันว่าฝั่งกัมพูชาเขาบอกว่าจะมาประชุมแต่ไม่รู้กี่โมง สื่อมวลชนได้รับแจ้งว่าฝ่ายกัมพูชาจะเดินทางมาที่ประชุมนะคะสุดท้ายเนี่ยมาที่ด่านคลองลึกเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาห้าสิบหกนาทีอีกสี่นาทีเที่ยงคืน
อืม
พลโทซอกึมปะรองผู้บัญชาการทหารภูมิภาคที่ห้าของกัมพูชาประธานคณะทำงานนี่เดินทางมาร่วมกับคณะทำงานของฝ่ายกัมพูชามาถึงสโมสรนายทหารมณฑลทหารบกที่สิบเก้าในเวลาเที่ยงคืนห้านาทีโดยมีพลตรีสุรวิทย์แดงจันทร์เสนาธิการกองทัพภาคที่หนึ่งในฐานะประธานคณะทำงานฝ่ายไทยให้การต้อนรับและเข้าห้องรับรองเพื่อหารือกันสรุปว่าได้เริ่มหารือกันช่วงเที่ยงคืนนะคะจากนั้นเริ่มประชุมจริงคือเห็นบอกว่ามีเรื่องของเอกสารอีกพอมาถึงเที่ยงคืนกว่าๆเนี่ย
อืม ครับ
ยังต้องตรวจเอกสารกันเพิ่มเติมเริ่มการประชุมจริงตีหนึ่งเก้านาทีและปิดการประชุมในเวลาตีสองสิบสองนาทีมีการลงนามเห็นชอบร่างบันทึกแลกแฟ้มเอกสารระหว่างสองฝ่ายแล้วเสร็จตีสองสิบเก้านาที
โอ้โห ตีสองสิบเก้านาทีนะฮะ
ลากยาวจริงๆค่ะ
เออ เห็นบอกว่าที่ประชุมได้หารือแล้วก็ยืนยันการดำเนินการตาม สิบสาม ข้อตกลง จากการประชุม จี บี ซี ที่มาเลเซียนะครับ เมื่อวันที่ เจ็ด สิงหาคมที่ผ่านมา พร้อมกันนี้ฝ่ายไทยนะครับ ได้เสนอข้อเพิ่มเติมอีก สาม ข้อ รวมเป็น สิบหก ข้อนะครับ ประกอบไปด้วยเรื่องการให้เก็บกู้ทุ่นระเบิดร่วมกัน การปราบแก๊งสแกมเมอร์นะครับ แล้วก็เรื่องการจัดสรรพื้นที่ชายแดนให้ถูกต้องขณะที่ฝ่ายกัมพูชายังไม่ได้ให้การยอมรับนะครับ ต่อข้อเสนอเพิ่มเติมในทันที โดยจำเป็นที่จะต้องกลับไปพิจารณาในระดับผู้บังคับบัญชาก็คือไปคุยกับนายกเขาก่อนนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยกองเลขาทั้งสองฝ่ายจะนำเสนอร่วมมาพูดคุยกันอีกครั้งหนึ่ง หากตกลงกันได้ก็ลงนามร่วมกัน แล้วนำเสนอต่อที่ประชุมใหญ่ อาร์ บี ซี ในวันนี้ต่อไปนะครับ
อืมค่ะ
เห็นบอกวันนี้เนี่ยตอน สิบโมงเนี่ยเริ่มแล้วนะคุณน้อง
อืม เมื่อคืนที่ผ่านมาที่ลากยาวจนถึงตีสองเป็นเพียงแค่ฝ่ายเลขานุการในการเตรียมร่างบันทึกเอกสารนะคะวันนี้ช่วงเช้าที่ผ่านมาเริ่มแล้ว สิบนาฬิกาที่ผ่านมาที่สโมสรนายทหารมณฑลทหารบกที่สิบเก้าอำเภออรัญญประเทศจังหวัดสระแก้วการประชุมคณะกรรมการชายแดนส่วนภูมิภาคไทยกัมพูชาหรือ อาร์ บี ซี ในระดับของแม่ทัพภาคทั้งสองฝั่งของไทยเนี่ยกองทัพภาคที่หนึ่งนะคะเริ่มขึ้นแล้วโดยฝ่ายไทยนำโดยพลโทอมฤตบุญสุยาแม่ทัพภาคที่หนึ่งขณะที่ฝ่ายกัมพูชานำโดยพลเอกแอกซอมโอนผู้บัญชาการภูมิภาคทหารที่ห้าของกัมพูชาโดยใช้เวลาการประชุมประมาณหนึ่งชั่วโมงซึ่งช่วงต้นเปิดโอกาสให้สื่อมวลชนบันทึกภาพจากนั้นเชิญออกจากที่ประชุมตอนนี้ยังอยู่ระหว่างวาระการประชุมนักข่าวของเรา
อืม
คุณหทัยพันธ์เกาะติดอยู่นะคะ
ครับ
ตีสองแล้วก็มาอีกรอบหนึ่งเก้าโมงเช้าแล้วก็เริ่มประชุมเดินทางมาถึงจริงๆเนี่ยสิบโมงอ่ะเดี๋ยวรอติดตามกันว่าข้อตกลงโดยเฉพาะเรื่องการร่วมกันเก็บกู้ทุ่นระเบิด
อื้อฮือ ครับ อืม ครับ
ที่เราเสนอไปเนี่ยเขาจะว่ายังไงตอนนี้เห็นว่าต้องมีการปรับกันอย่างน้อยเนี่ยสามข้อตกลงค่ะ
อืม อ่ะส่วนความเคลื่อนไหวภาพรวมสถานการณ์ไทยกัมพูชาที่เกิดขึ้นนะฮะเดี๋ยวไปดูความเคลื่อนไหวของทางเสเบิร์ตนะเสเบิร์ตเนี่ยท่านมีการนำภาพมาเผยแพร่ว่าตอนนี้ทางการของไทยยังคงต้องดูแลทหารเชลยศึกกัมพูชาสิบแปดนายที่เราควบคุมตัวไว้นะฮะเห็นบอกว่ามีการเจียวไข่เจียวให้กินด้วยแล้วก็ต้องรอฟังเหมือนกันว่าเอ๊ะความลับที่จะออกมาจากทางฝั่งทหารเชลยศึกเนี่ยจะแซ่บขนาดไหน
ค่ะ อืม อืม ค่ะ โอ้โฮ
นี่เสเบิร์ตบอกแบบนี้โดยใช้ไข่เจียวเป็นตัวเชื่อมหรือเปล่าไม่แน่ใจนะฮะเสเบิร์ตบอกว่าเดี๋ยวรอติดตามว่าระหว่างความลับที่ฮุนเซนเขาเคยบอกเอาไว้ว่าว่าเขามีความลับที่จะเปิดเผยอ่ะเออยังไม่พูดสักทีเนี่ยเออเนี่ย
ค่ะ ค่ะ โอ้ คนไทยลืมแล้วนะ ที่นั่งไลฟ์สด สี่ ชั่วโมงนะคะนั่งแถลง
นั่นน่ะ
สี่ ชั่วโมง บอกจะบอกความลับ
ครับ เออ
คนไทยบอกความลับกี่โมง
เนี่ยก็รอฟังอยู่ว่าเอ๊ะความลับของฮุนเซนที่ว่าคืออะไรเสเบิร์ตเลยบอกว่าระหว่างความลับของฮุนเซนกับความลับของทหารเชลยของกัมพูชาเนี่ยสิบแปดนายอันไหนจะแซ่บกว่ากัน
เออ ค่ะ อืม ค่ะ
ผ่านการใช้ไข่เจียวเนี่ยนะฮะส่วนทางด้านคุณช่อพนิกาวานิชเมื่อวานนี้ถ้าจำกันได้เรานำเสนอไปว่าคุณช่ออาจจะไปพูดในรายการสักรายการหนึ่งพูดถึงบอกว่าอาจจะมีคนที่ไม่อยากให้สงครามมันจบเพราะว่าอยากจะเป็นฮีโร่หรือเปล่า
อืม ค่ะ อืม
แล้วก็มีทหารนาวิกโยธินสองนายใช่ไหมที่อัดคลิปตั้งคำถามไปถึงคุณช่อ
อืม
ล่าสุดคุณช่อก็มีการอธิบายเรื่องนี้แล้วเดี๋ยวให้มาฟังด้วยรวมถึงเรื่องของสถานการณ์ณตอนนี้นะครับโดยทางกองทัพภาคที่สองมีการรายงานว่ายังมีโดรนบินอย่างต่อเนื่องนะคุณน้องไปดูกันหน่อยนะครับศูนย์ปฏิบัติการกองทัพภาคที่สองนะครับมีการสรุปสถานการณ์ตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาประจำวันโดยบอกแบบนี้ครับว่าสถานการณ์โดยรวมตรวจพบความเคลื่อนไหวของฝ่ายกัมพูชายังคงกำลังพลรถยนต์รถบรรทุกหลายคันเคลื่อนตัวเข้าสู่บางพื้นที่นะครับขณะเดียวกันบริเวณแนวชายแดนเนี่ยยังตรวจพบโดรนของฝ่ายกัมพูชาจำนวน
ค่ะ
เก้าสิบสาม ลำปัจจุบันกองกำลังของทั้งสองฝ่ายยังคงตรึงกำลังประจำที่มั่นของตนนะครับเพื่อเตรียมความพร้อมในการรับมือหากเกิดสถานการณ์ฉุกเฉินส่วนการดูแลผู้อพยพนะครับสนับสนุนส่วนราชการทั้งภาครัฐภาคเอกชนและประชาชนอำนวยความสะดวกประชาชนจากพื้นที่เสี่ยงภัยไปยังพื้นที่รวบรวมพลเรือน แปดสิบ นะครับในพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานีปัจจุบันเนี่ยมียอดรวม ห้าร้อยเก้าสิบเอ็ด คนนะครับ เนื่องจากยังไม่มั่นใจ กับสถานการณ์ในพื้นที่ทางนี้ฝ่ายปกครองได้มีการจัดชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้านเข้าดูแลพื้นที่บ้านเรือนของพี่น้องประชาชนที่อพยพอย่างต่อเนื่องแล้วนะครับ
ค่ะ ส่วนประเด็นของคุณช่อพนิกาแกนนำคณะก้าวหน้านะคะ ที่ก่อนหน้านี้มีการให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับเรื่องของชายแดน ตอนนึงมีการระบุว่ามีคนไม่อยากให้สงครามจบ เพราะช่วงเวลาที่เกิดสงคราม คือเวลาที่ตนเป็นฮีโร่หรือไม่
อืม
คุณช่อตั้งคำถามไป ปรากฏว่าเกิดกระแสดราม่าเช่นเดียวกัน มีการนำคลิปดังกล่าวไปเผยแพร่กันต่อใน Social Media แล้วก็กลายเป็นที่วิจารณ์อย่างมาก
สวัสดีค่ะก็วันนี้นะคะ
ครับ
ล่าสุดหลังจากที่มีทหารนายหนึ่งนะคะก็ไม่แน่ใจว่าเป็นเพราะคลิปนั้นหรือ
ตั้งใจที่จะ เพื่อ ชี้แจงประเด็นนะคะที่มีคน
อืมอืม
เปล่านะที่ทหารบอกว่าไม่มีใครอยากเป็นฮีโร่ทุก
ที่ คุณพี่ทหารโยธิน
ครับ
คนเนี่ยอยากกลับไปอยู่กับครอบครัวไม่มีใครอยากต้อง
สองท่านนะเข้าใจว่าน่าจะเป็นงานหน้าที่
อืม
เสียขานะ
ครับ
ล่าสุดประเด็นนี้คุณช่อมีการโพสต์คลิปชี้แจงเพิ่มเติมระบุว่าประเด็นที่บอกว่าใครเนี่ยอยากเล่นบทฮีโร่และโหนกระแสชาตินิยมรวมถึงไม่ต้องการให้สงครามจบคนแรกใครคนนั้นก็คือฮุนเซน
อืม
ซึ่งเป็นสิ่งที่คุณช่อบอกว่าพูดในรายการ
ครับ
แต่กลับมีกลุ่มบุคคลกลุ่มหนึ่งซึ่งเป็นทหารการเมืองนำคลิปของคุณช่อไปเผยแพร่และปั่นกระแสจนนำมาสู่การวิพากษ์วิจารณ์ดังกล่าว
อ๋อ เหมือนตัดเอาบางช่วงบางตอนน่ะ
คือเธอก็พยายามจะอธิบายว่าในรายการจริงๆสิ่งที่พูดถึงเนี่ยหมายถึงฮุนเซนผู้นำของกัมพูชาที่อยากจะเป็นฮีโร่ยืนยันนะคะบอกว่าไม่ได้หมายถึงทหารแนวหน้าเพราะทหารแนวหน้าต้องการให้สงครามจบมากที่สุดเนื่องจากทุกคนต้องการไปอยู่กับครอบครัวรวมถึงชาวบ้านที่ชายแดนด้วยเช่นกันที่ต้องการให้สงครามนั้นจบเพราะต่างก็ได้รับความเดือดร้อนอย่างหนักและต่อให้เป็นทหารอาชีพก็ไม่มีใครอยากเอาชีวิตไปเสี่ยงโดยที่ไม่จำเป็นอลองฟังคุณช่อชี้แจงค่ะ
อืม ครับ อื ม ๆๆ ครับ
ใครที่ไม่อยากให้สงครามจบนะคะ ข้อที่หนึ่งฮุนเซนค่ะ อันนี้ถ้ากลับไปดูในรายการช่องวันที่เป็นต้นตอของประเด็นดราม่านี้นะคะ ช่อเนี่ยตอนแรกคือพูดถึงฮุนเซนว่าฮุนเซนเองไม่ได้ต้องการให้สงครามจบ เพราะว่าเขายังแพ้เขายังไม่ได้อะไรนะคะ ในเวทีระหว่างประเทศก็รู้สึกเสียเปรียบอยู่ตอนนี้ ถ้าเราเนี่ยไปทำให้สงครามเกิดขึ้นอันนี้มันเข้าทางฮุนเซนมากกว่าเข้าทางเรานะคะและคนกลุ่มสุดท้ายที่ไม่อยากให้สงครามจบ คือช่อจะเรียกว่าทหารการเมืองค่ะ ทหารที่ต้องการได้เรตติ้งทหารการเมืองเนี่ยหวังผลทางการเมืองในอนาคตนะคะ ไม่รู้เหมือนกันว่าต้องการจะเอาเหตุผลเรตติ้งทางการเมืองไปทำอะไรนะคะ แต่ก็ต้องการเรตติ้ง สวัสดีค่ะ ก็วันนี้นะคะตั้งใจที่จะอัดคลิป
อืมอ่ะก็เป็นคำชี้แจงจากคุณ
อืม
เพื่อ
ช่ออยากจะให้
ชี้แจงประเด็นนะคะ
ฟังตัวเนื้อของรายการ
ที่มีคน แจ้ง
ครับ
ยาวๆมากกว่าเพราะว่ามองว่าสื่อถึงฮุนเซน
ที่ คุณพี่ทหารโยธินสองท่านเข้าใจว่าน่าจะเป็นแนวหน้า
และทหารการเมืองค่ะ
อืม ขณะเดียวกันก็มีความเคลื่อนไหวจากทางด้านของพลตรีวันชนะสวัสดีนะครับ ผู้อำนวยการสำนักงานประสานภารกิจด้านความมั่นคง กับกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรนะครับ กรมยุทธการทหาร เสเบิร์ตเนี่ยมีการโพสต์คลิปวิดีโอนะครับ ขณะที่กำลังเจียวไข่ให้กับเชลยศึกชาวกัมพูชาทั้ง สิบแปด คน พร้อมระบุข้อความผ่านทาง Facebook แบบนี้ครับว่า หลังจากนี้ความลับที่จะหลุดออกจากปากฮุนเซนกับความลับที่ออกจากปากเชลยศึก สิบแปด คน อันไหนจะแซบกว่ากันนะฮะ โดยเสเบิร์ตบอกว่าเมื่อความลับที่ฮุนเซนบอกว่าจะเปิดเผยนั้นไม่รู้มีจริงหรือไม่อย่างไร หรือมีแต่จะแซบหรือเปล่าเรายังบอกไม่ได้ และคาดว่าหลังจากนี้คงจะไม่ได้มีความลับอะไรเพิ่มอีกนะครับ แต่ ความลับที่จะออกจากปาก สิบแปด เชลยศึกนั้นมีโอกาสได้เพิ่มอยู่เสมอเมื่อเชลยศึกทั้ง สิบแปด คนรู้สึกไม่ปลอดภัยถ้าไทยส่งตัวพวกเขาเหล่านี้กลับไปที่กัมพูชาจึงอาจสมัครใจอยากบอกอะไรเพิ่มให้กับไทยบ้างก็ได้คือสถานการณ์ณตอนนี้คุณน้องทางฝั่งกัมพูชาเนี่ยเขาก็เรียกร้องต่อเนื่องใช่ไหม
อืม ค่ะ
ให้เราปล่อยเชลยศึกทั้ง สิบแปด คนกลับไปที่กัมพูชาแต่ว่าณตอนนี้เราก็ยืนยันว่าเราทำตามกฎหมายระหว่างประเทศในการควบคุมตัวเชลยศึกเซเบิร์ตเลยบอกว่าเนี่ยเราต้องควบคุมตัวไว้แล้วไม่แน่นะเชลยศึกเหล่านี้เขาอาจไม่อยากกลับไปที่กัมพูชาก็ได้เป็นห่วงเรื่องความปลอดภัยก็ต้องรอดูว่าการที่เขายังอยู่ณวันนี้เนี่ยจะมีข้อมูลอะไรออกมาเพิ่มหรือเปล่านะครับเพราะฉะนั้นเสเบิร์ตก็เลยบอกว่าเอาไว้เดี๋ยวผมเนี่ยไปทอดไข่เจียวเป็นอาหารเสริมสักมื้อให้กับ
อืม
สิบแปด เชลยศึกบ้างก็คงจะดีเรื่องทอดไข่เนี่ยก็พอได้อยู่ดูจากคลิปก็พอได้นะแล้วเดี๋ยวจะไปทอดไข่เจียวให้นะครับน้องๆเฉลยเอาลองดูคลิปทอดไข่เจียวนี้กันหน่อยนะครับ คือถ้าทีวีมีกลิ่นเนี่ยนะ
<chuckles> ค่ะ
โอ้โหเราคงจะท้องร้องจอกแล้วนะตอนนี้
เป็นไข่เจียวสื่อกลางหรือเปล่านะคะ เพื่อที่จะได้พูดคุย
เออ
แต่ว่าก่อนหน้านี้ทางทางการไทยก็มีการพากาชาดสากลผู้แทนจากองค์กร เอ็น จี โอ ต่างๆเข้าไปพูดคุยเยี่ยมเชลยศึกเรียบร้อยแล้วนะคะ
ครับ อ๋อ เออเออ
แล้วก็มีการประสานด้วยเนื่องจากทางองค์กรสากลเขาก็มีโอกาสในการประสานไปแจ้งครอบครัวทางฝั่งกัมพูชาว่า
ครับ อืม
ลูกๆของเขาสามีของเขาเนี่ยปลอดภัยดี เพียงแต่ว่าณตอนนี้สถานการณ์ชายแดนมันยังไม่สิ้นสุด
ครับ
ทางฝั่งไทยก็ให้เหตุผลนะว่าในเมื่อการพูดคุยกันยังไม่เสร็จสิ้นก็จำเป็นจะต้องควบคุมตัวเชลยศึกเอาไว้
อืม
ที่สำคัญไม่รู้ว่าถ้าเขากลับไปเนี่ยสุดท้ายอาจถูกเกณฑ์มาเป็นทหารแนวหน้า
อืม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 
แล้วกลับมาสู้รบจากฝั่งไทยคือมาสู้กับคนไทยอีกก็ได้
ครับ เออ
ดังนั้นต้องมีการควบคุมตัวไว้อย่างปลอดภัยก่อน
เหมือนอย่างสองคนก่อนหน้านั้นนะจำได้ใช่ไหมมีคนหนึ่งที่มีอาการบาดเจ็บ
ค่ะ
อีกคนหนึ่งมีปัญหาทางจิตน่ะใช่ไหมเราก็ให้เขาสาบานตนก่อนจะกลับไป
อืม ค่ะ
ว่าถ้ากลับไปเนี่ยเขาจะทำอะไรบ้างหนึ่ง สอง สาม สี่ที่ไม่กระทบกับประเทศไทยนะฮะแต่ปรากฏว่าพอกลับไปปุ๊บก็เป็นปัญหาขึ้นมาทันที
อืม ค่ะ
ส่วน สิบแปด คนนี้เราก็ต้องควบคุมเอาไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวก็ว่าไปตามกระบวนการนะครับ
อืม
ล่าสุดเนี่ยเรื่องนี้ทางด้านของพลตรีวันชนะสวัสดีนะครับผอ.สำนักงานประสานภารกิจด้านความมั่นคงกับกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรกรมยุทธการทหารท่านก็บอกกับเราในเรื่องนี้นะครับผ่านรายการเปิดโต๊ะข่าวช่วงหนึ่งบอกว่าตอนนี้เนี่ยกัมพูชา หลังๆเรื่องของน้ำหนักความน่าเชื่อถือลดลง
หรือว่าท่านทำด้วย การที่
แล้วก็เริ่มพันขาตัวเองแล้วนะครับ
ทำตามฝ่ายการเมืองบอกให้ท่านทำ
เซเบิร์ตบอกว่าคิดว่าความลับที่ฮุนเซนกุมเอาไว้นะครับซึ่งมีหรือไม่อันนี้เราไม่รู้เลยนะครับ
นะครับ วันนี้การโกหกของท่านเนี่ย มันจะกลายเป็นปูเป็นฐาน แล้ววนกลับมาสู่
แต่โอกาสที่ได้ความลับเพิ่มคิดว่าณตอนนี้เนี่ยมันเริ่มแล้ว
อืม
หมายถึงว่าตัวฮุนเซนเนี่ยเขาจะมีความลับอะไรมาแพร่งพรายอีกไหมเราไม่รู้แต่ความลับของทางฝั่งกัมพูชาอาจจะได้ผ่านทางเชลยศึกสิบแปดคนก็ได้เซเบิร์ตบอกประมาณนี้นะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
ส่วนเรื่องของเชลยศึกที่อยู่ตอนนี้เนี่ยนะครับเซเบิร์ตบอกว่าถ้าเราปฏิบัติต่อเขาเป็นอย่างดีไม่แน่เขาอาจจะบอกอะไรบางอย่างกับคนไทยก็ได้นะเอาลองฟังเสี่ยเบิร์ตหน่อยนะครับ
อืม
ก็เลยคิดว่า ถ้าอย่างนั้นเนี่ย ความลับที่ฮุนเซนกุมไว้เนี่ย ซึ่งจะมีหรือไม่ก็ไม่รู้เลย แต่แต่โอกาสที่ได้ความลับเพิ่มจากฝ่ายเราจะได้อีกไหมเนี่ย ผมคิดว่ามันก็เริ่มได้แล้วครับ แต่ในขณะเดียวกันเชลยศึกของเขาที่อยู่กับเราเนี่ยก็ยังพอมีอยู่ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราปฏิบัติต่อเขาอย่างดีเนี่ย บางทีก็อาจจะไม่อยากกลับไปที่เขมรก็ได้
อ่า
ใช่เราก็อาจอยากที่จะบอกอะไรบางอย่างให้กับคนไทยก็ได้
ค่ะ
อ๋อ
ว่าเออผมก็เห็นว่ามีเรื่องไข่เจียวที่เราทำเราทอดกันอยู่ ผมก็เลยคิดว่าเออทอดไข่เจียวเป็นดีกว่า
ค่ะ อืม
ก็เลยไปที่จะขึ้นไปเชลยศึกเหล่านี้ทอดไข่เจียวเลี้ยงเขาสักหน่อย
เออ
ผมเข้าใจว่าจริงๆแล้วนะเชลยศึกเนี่ยยังไงเขาก็ต้องอยากกลับบ้านเพราะว่าเขาต้องมีครอบครัวมีลูกมีภรรยา
ครับ
ผมก็อยากจะถามเขาว่าถ้าเกิดคุณอยากอยู่เมืองไทยเลยมาทำงานเมืองไทยเลยมาทั้งลูกภรรยาทั้งภรรยาเลยเอาไหมครอบมาแลกกันเลยไหมเพราะว่าผมรู้สึกว่าเขาอาจจะรู้สึกไม่ปลอดภัยก็ได้นะครับว่าไปเนี่ย
อ๋อ
โอ้ถ้าฟังแบบนี้เนี่ยอาจจะมีเรื่องของข้อเสนอให้นะคุณน้องใช่ไหมบอกว่าเอางี้ไหมถ้ากลัวเรื่องความไม่ปลอดภัยอ่ะอยู่ที่ไทยไหมล่ะพาลูกพาเมียมาอยู่ด้วยแบบนี้ไม่แน่นะข้อเสนอเหล่านี้อาจจะโดนใจเชลยศึกเหล่านี้แล้วอาจจะมีข้อมูลอะไรบางอย่างที่เราได้เพิ่มเติมเป็นประโยชน์กับเราก็ได้นะ
โอ้ ค่ะ อืม ค่ะ อืม น่าคิดเหมือนกันนะคะ เพราะไม่รู้ว่ากลับไปจะปลอดภัยหรือเปล่า อย่างจ่าแก้วนะคนที่ตอนแรกมาโวยวาย
เออ ครับ
แล้วก็กลายเป็นฮีโร่บริเวณช่องอานม้าเนี่ย
อืมอืมอืม
สุดท้ายนะคะ จากฮีโร่ที่มาไม่ยอมให้คณะทูตไทยไป ไม่ยอมให้คณะทูตจาก ไอ โอ ที ไป
ครับ
ข้ามคืนทางฐานกัมพูชาบอกว่าผู้บังคับบัญชาเนี่ยระบุว่าจ่าแก้วเป็นชายขี้เมา
เอา
สิ่งนี้ยังเกิดขึ้นได้ถูกต้องไหม
เออนั่นน่ะสิ
กับฝั่งของฐานกัมพูชาที่
ครับ
พอมันเกิดอะไรที่เป็นปัญหาเนี่ยต้องรับจบไป ก็ไม่รู้ว่าเชลยศึกพอกลับไปแล้วอยู่กับเรานานๆเนี่ยเขาจะว่ายังไงบ้าง
อืมอืม ครับ เออ แล้วจริงๆมันมีกระแสข่าวนะคุณน้องว่ามีทหารบางนายที่กลับไปเนี่ยนะฮะแล้วถูกดำเนินคดีก็มีเหมือนกันนะ
อืม
ไม่แน่ใจว่าสิบแปดคนนี้ถ้ากลับไปจะเป็นยังไงบ้างเหมือนกันอืม
ค่ะ สลับไปดูเรื่องของไมเคิลอัลฟาโรนะคะเดินทางกลับสหรัฐไปแล้วหลังจากที่ก่อนหน้านี้มาอยู่ที่ชายแดนไทยกัมพูชาฝั่งกัมพูชาแล้วก็มาโอ้โหรายงานข่าวใหญ่เลยอ้างว่าตัวเองเป็นนักข่าวทำเนียบขาวนะ
ครับ อา
รายงานข่าวโจมตีทางฝั่งไทยบอกเห็นไหมเนี่ย
ครับ
คนกัมพูชาเขาเดือดร้อนแค่ไหนจากการกระทำของทหารไทยในการไปวางแนวรั้วลวดหนามซึ่งก่อนหน้านี้เราเองก็เคยมีการแฉประวัติเขานะคะบอกว่าไมเคิลอัลฟาโรเนี่ยจริงๆแล้วไม่มีสังกัดข่าวที่ทำเนียบขาวแล้วก็เป็นลักษณะของล็อบบี้ยิสต์มากกว่าเป็นเจ้าของบริษัท
อืม ครับ อืม ครับ
พี อาร์ ซึ่งมีพนักงานเพียงแค่สองคน
แล้วเราเกือบจะเชิญเข้ามาแล้วด้วยซ้ำไปอะเออ
เกือบแล้วดีเบรกทันนะ
ครับ
ทีนี้มาฟังข้อมูลจากผู้สื่อข่าวต่างประเทศนะคะมีผู้สื่อข่าวประจำสำนักข่าวของ France ยี่สิบสี่ หรือว่าสำนักข่าวของฝรั่งเศสซึ่งประจำอยู่ที่ประเทศไทยแล้วคนนี้ถ้าไปดูเว็บไซต์ของ
ครับ
France ยี่สิบสี่ เนี่ยเขารายงานข่าวในประเทศไทยมาโดยตลอด
คนนี้มีต้นสังกัดจริง ๆนะ
มีต้นสังกัดจริงๆมาทำสารคดีแล้วก็รายงานข่าวกลับไปที่สำนักข่าวที่ฝรั่งเศสนะคะปรากฏว่าเขาออกมาแฉบอกว่าจริงๆไมเคิลอัลฟาโรเนี่ยอย่าเรียกว่าเป็นนักข่าวด้วยซ้ำเพราะเป็นเพียงแค่ยูทูบเบอร์เป็นช่องยูทูบเบอร์ซึ่งเอาจริงการเสนอข่าวเนี่ยโอเคใครก็ได้เสนอข่าวได้แต่ว่าพอมันเป็นเรื่องของความเชื่อถือ
อาๆ ครับ อืม อืม ครับ อืม ยุคสมัยนี้นะ ครับ
แล้วมีการไปอ้างอิงว่าตัวเองเนี่ยทำงานเป็นแหล่งข่าวทำเนียบขาวเป็นสำนักข่าวที่ประจำทำเนียบขาวเนี่ย
อืม ก็มีภาพจับไม้จับมือกับโดนัลด์ ทรัมป์อะ
อันนี้มันก็จำเป็นต้องมีสังกัด
อืม
ปรากฏว่านักข่าวฝรั่งเศสท่านนี้แฉนะคะบอกว่าไม่ได้มีสำนักข่าวแล้วก็เผยแพร่ในเว็บไซต์ที่สำคัญเนี่ยเป็นลักษณะของการเผยแพร่ข้อมูลสุดโต่งปลุกปั่นเพื่อเอากระแสเพื่อสร้าง
ครับ
engagement สร้างรายได้ให้ตัวเอง
อืม ครับ
ส่วนภาพที่เห็นจับมือกับโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยจ่ายเงินไปจับมือ
ฮะ
คือเหมือนไปตามงานสัมมนาต่างๆงานสำคัญ
ครับอ๋อ อ้
แล้วเอามาสร้างโปรไฟล์
อ ๆ ๆ ๆๆ เออ
คล้ายๆคนไทยหลายคนเหมือนกันนะ
ซื้อบัตรจับมือ เงี้ยเหรอ? เออ
หรือว่าพวกมิจฉาชีพบ้านเราอ่ะต้องไปถ่ายภาพกับนักการเมืองไปถ่ายภาพกับคนดัง
เออ ครับๆสร้างความน่าเชื่อถือเนาะ
ทำนองเดียวกันเลยอ่ะเดี๋ยวลองไปดูนะคะ
ครับ
คุณแมทฮันนะคะผู้สื่อข่าวสำนักข่าวฟรานซ์ยี่สิบสี่ประจำประเทศไทยออกมาแฉข้อมูลเขาใช้คำว่าผู้ชายคนนี้นะ
We need to talk about credibility. Michael B.
ไมเคิลอัลฟา โรเนี่ย
Alfaro, Gary Frenchie, and the Next News Network are
คือ scammer นะ
สแกมเมอร์ เลย
scammers.
สแกมเม
เหรอ?
This is not serious.
อร์เขาบอกว่าลักษณะของ กลุ่มนี้เป็น
These are not serious people.
scam
The Next
โอ้โฮ
เป็นการหลอกลวง
News Network is not even a news network.
ครับ
It is a YouTube channel that is run only on social media.
อ๋อ ตัวแมทเนี่ยก็บอกว่า ตัวของ เขาทำงานกับ
It has no website, and it has been listed
สื่อของฝรั่งเศสนะคะ ส่วนเรื่องราวของไมเคิลอัลฟาโรและแก
by academics news website as a hate group
รี่ฟังชี ผู้ชายอีกคนหนึ่งที่ออกมา
Seized The war
เหมือนรับรองให้
อ๋อนี่
continues.
ๆคนนี้
ตัวของไมเคิลอัลฟาโรว่าโอ้ไมเคิลอัลฟาโรเป็นนักข่าว
Tariff consequences.
เพื่อนเขา
จริงนะ
เออ
เพื่อนเขา
เออ
ที่อ้างตัวบอกว่าเป็นนักข่าวประจำทำเนียบขาวแมทฮันนักข่าวฝรั่งเศสตัวจริงนะบอกว่าไมเคิลอัลฟาโรและแกรี่ฟังชีเนี่ยรวมถึงสำนักข่าว The Next News Network ของเขาที่มีนายแกรี่เป็นผู้อำนวยการกลุ่มพวกนี้จริงๆเป็นกลุ่มสแกมเมอร์หรือว่านักต้มตุ๋น
อุ๊ย นี่หนักเลยนะเนี่ย
โดยสำนักข่าว The Next News Network เนี่ยจริงๆก็ไม่ใช่สำนักข่าว เป็นช่องทางในแพลตฟอร์ม YouTube หรือว่าเป็นช่อง YouTube นั่นแหละ
ครับ
คนกลุ่มนี้ก็จ่ายเงินเพื่อจะไปร่วมงานต่างๆ แล้วก็ถ่ายรูปคู่กับโดนัลด์ทรัมป์เพื่อสร้างภาพลักษณ์ของตัวเองหลายคนก็คอมเมนต์นะ
อืมอือ ๆ ๆ ๆ
จริงๆการเข้าไปแบบนี้ก็เข้าไปขอถ่ายภาพกับคนดังมันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว
อืม เออ ๆ ๆ ๆ
เว้นแต่ว่าจะเอามาแอบอ้างว่าตัวเองรู้จักหรือว่ามี
ครับ อื
connection จริงๆ
ม ๆ ๆ ๆ
ซึ่งตัวของแมทฮันก็แฉนะคะว่ากลุ่มนี้ใช้วิธีการในการเข้าไปถ่ายรูปกับทรัมป์เพื่อสร้างภาพลักษณ์และเรื่องของการนำเสนอข่าวพวกเขาก็มีอคติเลือกข้าง ซึ่งเป็นสิ่งที่นักข่าวไม่ควรกระทำเลยอะลองฟังเสียงบางช่วงค่ะ
We need to talk about credibility. Michael B. Alfaro, Gary Frenchie, and the Next News Network are scammers. This is not serious. These are not serious people. The Next News Network is not even a news network. It is a YouTube channel that is run only on social media. It has no website, and it has been listed by academics as a fake news website, as a hate group, in fact. They've seized upon this horrific situation that's happening at the Thai-Cambodia border and come to tell the story of what they see for personal gain. The Next News Network is not a credentialed news organization in America anywhere that I'm aware of, especially in the White House. These guys have done paid photo opportunities with President Trump to create the idea that, that they are important, that they are someone who has credentials, and that works here.
โอ้คลิปนี้แมทโพสต์ใน TikTok นะคะ แล้วก็ Facebook ด้วยมีคนเข้าไปดูเยอะมากคนไทยเข้าไปดูเยอะมากเลยนะคะ
อืม ๆ
เพราะว่า
ครับ
หลายคนเนี่ยจริงๆ นักข่าวสังเกตเห็นวิธีการรายงานข่าวของไมเคิลอัลฟาโรเนี่ยมันมันก็ชัดเจนนะว่าไม่ใช่การรายงานข่าวแต่เป็นการลงไปแล้วก็พูดคุยโจมตีฝั่งไทยโดยเฉพาะเลย
อืม ครับ แต่ตอนนี้ Alfaro เขาก็เป็นฮีโรของทางกัมพูชานะ
ก็ก่อนกลับดูสิโอ้โห มีคนมาขอถ่ายภาพเต็มเลยนะคะ
เออ ครับ
ทีนี้มีอีกข่าวหนึ่งเกี่ยวข้องกับสื่อกัมพูชาเช่นเดียวกัน เป็นอีกคนหนึ่งนะคะคุณผู้ชม เผยแพร่โดยทางเพจของประวัติศาสตร์ข่าวต่างประเทศนะคะ ระบุว่ามีผู้สื่อข่าวของช่อง ซี ซี เอ็น ที วี อันนี้เป็นนักข่าวกัมพูชา
อืม
เขาไปรายงานข่าวนะ คือเนื้อหาที่เขารายงานเนี่ยบอกว่ากัมพูชาเสียดินแดน คือจริงๆเขาไม่ได้พูดว่าเสียดินแดนด้วย แต่เขาบอกว่าคนกัมพูชาเนี่ยถูกไล่ออกมาจากบ้านตัวเองนี่นักข่าวคนนี้เขาไปรายงาน
ครับ เออๆ ๆ ๆ ๆ
ที่ชายแดนไทยกัมพูชา คือในพื้นที่เนี่ยเขาพูดว่าคนกัมพูชาถูกไล่ออกจากพื้นที่ที่รุกล้ำ
อืม
นี่ท่อนนี้เลยที่บอกว่าคนกัมพูชาเนี่ยถูกไล่ออกจากพื้นที่ที่ลุกล้ำ
อ้อ ครับ ครับ
ปรากฏว่าคนกัมพูชาไม่พอใจ เพราะนี่คือที่ของกัมพูชาเชื่อแบบนั้นไง
อืม เออ
นักข่าวคนนี้เขาก็รายงานตามจริงว่าเนี่ยคนกัมพูชาถูกทหารไทยไล่ออกจากพื้นที่ที่ไปรุกล้ำเข้าไป
ครับ ครับ คือทหารไทยมาผลักดันน่ะ ที่กัมพูชามารุกล้ำเรา ว่างั้นเถอะ
ปรากฏว่าพูดความจริงนะคะกลายเป็นกระแสที่คนกัมพูชาไม่พอใจไปว่าคนกัมพูชารุกล้ำได้ยังไง
อืม ครับ
ต้องบอกเหมือนกันสิว่าเป็นที่ของกัมพูชาถูกต้องไหม
เออเออ
กลายเป็นว่านักข่าวชายคนนี้ถูกรัฐบาลกัมพูชาข่มขู่
นั่น
และสุดท้ายนำไปสู่การเพิกถอนใบอนุญาตนะคะ
โอ้โฮ
แล้วก็ออกมาระบุว่าเป็นการสร้างเฟกนิวกรมประชาสัมพันธ์ของกัมพูชาน้องไปดูในเพจเขาถึงขั้นเอาข่าวเนี้ยขึ้นแล้วก็แปะเลยว่าเป็น fake news เป็นข่าวปลอม
อืมๆ ๆ ครับ โอ้โ
ต่อมานักข่าวคนนี้ก็โพสต์ข้อความบอกว่าตัวเขาเนี่ยลงข่าวปลอม
นั่นไง
นี่คือต้องยอมโพสต์ข้อความแบบนี้นะบอกตัวผมลงข่าวปลอมต้องขออภัยด้วย
เออ ครับ
ต่อไปจะไม่ลงข่าวที่ทำให้ประเทศเสื่อมเสียอีก
อืม
ต่อมามีอีกโพสต์เขียนข้อความระบุว่าช่วยด้วยอย่าทำเลยเพราะว่าผมมีลูกมีเมียแล้วก็ลูกยังเล็ก
โอ้โฮ นี่กลายเป็นว่าจากการรายงานข่าว ณ ตอนนั้นเนี่ย มันกระทบกับเรื่องของ อะ สิทธิเสรีภาพในสื่อด้วย
ค่ะ
แล้วก็เรื่องของความปลอดภัยส่วนตัวเขาด้วยเหรอเนี่ย ถ้าอย่างเงี้ย
จริงๆก่อนหน้านี้ก็เพิ่งมีข่าวนะคะผู้สื่อข่าวในกัมพูชาถูกควบคุมตัวไปปรับทัศนคติกันจากการลงพื้นที่รายงานข่าวตามแนวชายแดนนะ
อืม ครับ
ต่อมาเพจ World Forum ข่าวสารต่างประเทศก็รายงานว่ากระทรวงสารสนเทศของกัมพูชาหรือว่ากระทรวงประชาสัมพันธ์ของเขาเนี่ยซึ่งเป็นทางการเลยนะคะให้เหตุผลในการระงับใบอนุญาตของสื่อ ซี ซี เอ็น ที วี ที่นักข่าวชายคนนี้รายงานข่าวโดยระบุว่าองค์กรข่าวออนไลน์แห่งนี้ละเมิดจรรยาบรรณสื่อสารมวลชนอย่างร้ายแรงด้วยการเผยแพร่ข้อมูลที่ไม่ถูกต้องโดยไม่ตรวจสอบแหล่งที่มาอย่างชัดเจนทำให้เกิดความเข้าใจผิดสับสนยุยงให้เกิดความแตกแยกและส่งผลกระทบด้านความมั่นคงของชาติด้วยอย่างไรก็ตามเพจของช่อง
อือ ๆ ๆ ๆ
ซี ซี เอ็น ที วี แล้วก็ Facebook ของนักข่าวชายรายนี้ล่าสุดไม่สามารถค้นหาใน Facebook ได้จึงคาดว่าถูกทางการกัมพูชาระงับใบอนุญาตเป็นความจริง
ครับ
จากประโยคสั้นๆที่มารายงานข้อเท็จจริงนะคะว่าตอนนี้คนกัมพูชาซึ่งรุกล้ำพื้นที่ไทยเนี่ยถูกไล่ออกไปปรากฏว่า
อืม
ถูกระงับเพิกถอนใบอนุญาตเลยโอ้ไม่รู้ชะตากรรมของนักข่าวคนนี้จะเป็นยังไงต่อไป
เออ ครับ นึกถึง Influ ของกัมพูชาก่อนหน้าเนี้ยเออ
วันมรณาใช่ไหม
วันมรณาน่ะ
ใช่วันมรณายังไม่ทันอ้าปากนะเธอบอกว่าเธอเนี่ยรู้ใส่ในของกองทัพเป็นอย่างดีว่าเป็นยังไงเดี๋ยวจะออกมาแฉ
ครับ อื มๆ ๆ ครับ
รุ่งขึ้นโดนรวบเลย
โดนจับเลย
ค่ะ
เออ อะ ไม่รู้ว่าชะตากรรมของนักข่าวคนนี้จะเป็นยังไงจริง ๆ นะครับ เดี๋ยวต้องรอติดตามกัน